ใส่ปุ๋ยยังไงให้ได้ปุ๋ย นะครับนี่คือวิธีการ ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ยังได้ปุ๋ย กลับไปใช้งานต่อนะครับ อันนี้คือ มูลวัวนะครับที่เรา ตักใส่นะครับแล้วก็เอามาแช่ ในภาชนะนะครับแล้วก็ เติมน้ำใส่เข้าไปแล้วก็เติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า อี เอ็ม ก็ได้นะครับ แช่ประมาณ สามวัน นะครับ แล้วก็เปิดน้ำ รดหญ้านะครับ เปิด เติมหญ้านะครับ น้ำที่ได้นี่ก็ เเหมือนปุ๋ยยูเรียนะครับ ใช้กับพืชตระกูลใบ
เทศ
พืชตระกูลใบตระกูลหญ้า
ประเทศรัสเซีย รัสเซียยูเรีย
อืม นี่ครับ
ป้าจะเต็มแล้ว
ง่ายๆเปลี่ยน แบบนี้ก็เหมือนกัน แล้วหญ้าก็จะได้สวยงามครับโตเร็ว ผลิใบแตกยอดเร็วมาก แถมเราก็ยังได้ปุ๋ยนะครับไปเลี้ยงไส้เดือนไปปลูกต้นไม้ ไปใส่รองก้นหลุมนะครับ อย่าเอาปุ๋ย ขี้วัวสดนะครับไปรองก้นหลุม แล้วปลูกต้นไม้เด็ดขาดนะครับไม่งั้นจะทำให้ มีโอกาสเกิดโรค
ยายายิ่งขึ้น
รากเน่านะครับรากเน่าโคนเน่า ครับเพราะว่ามันยังมีเชื้อราอยู่มันมีความร้อนนะครับแล้วก็ ถ้าจุลินทรีย์มันไปไปกินมันก็จะคายแก๊สออกมาแล้วก็เกิดความร้อน นะครับการแช่น้ำ เราก็ยังได้ประโยชน์สองต่อคือเราได้น้ำนะครับที่มีสารอาหาร เข้มข้นนะครับ มารดหญ้านะครับ แล้ว เราก็ยังเหลือปุ๋ย กลับไปอีก